นี่ นี่แตกหมดนี่ แต่ละจุดแต่ละหยังนี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่นะที่สำคัญคานนี่อันนี้นะก็ดิจี้ขึ้นจังไดบ่เทคาน สมมติมันลุลงมาถือครัวคน เพราะว่าเฮายังบ่ได้เฮ็ดที่สั่งเลย แต่ ศาลศาลชั้นต้นอยู่สวรรณเขตบ้านเจขาวเนี่ยเพิ่นตัดสินให้จุเฮาชนะ แต่อุทธรณ์ไปปักเซ แล้วเพิ่นก็ตัดสินใหม่ว่า ทั้งเฮาแบบว่าหยังสักทุกอย่างแหละและสิ่งที่สำคัญที่เจ๊ขาวแบบว่าโมโหแฮง ทุกคน หนึ่งคือแบบว่าเพิ่นสั่งของมาแล้วเฮาจ่ายให้เฮาจ่ายบิลก่อนนึกเอาวะเพิ่นสั่งของมาแล้วฮะให้เฮาออกเงินก่อนธรรมดาเพิ่นก็ต้องออกเงินอันนี้ให้เฮาออกเงินก่อนและศาลตัดสินบอกว่าสิ่งที่เฮาออกเงินก่อน เฮ็ดหยังทุกอย่างที่จ่ายบิลที่มันสั่งมาฮะ เจ้าของเจ้าเจ้าของผู้รับเหมาบ่บ่มีส่วนรับผิดชอบ และคิดได้จังใดเฮาก็เอาบิลบิลก็เฮาบ่ได้สั่งเพิ่นเป็นคนสั่งนะและมาบอกเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบนอื่นได้ต่างของต่างแข่งแล้วเพราะว่าให้เฮาจ่ายก่อนจกเงินออกก่อนบัดจกเงินออกไปแล้วว่าบ่มีส่วนรับผิดชอบ แบบนี้แหละแบบว่าเจ๊ขาวฟังคำตัดสินแล้วกับ กล้องเปิดละแม่นะทุกคนมันนี่เจ๊ขาวก็จะมาถ่ายเบิ่งในขอผิดพลาดนี่ใส่เบิ่ง แบบว่าผู้รับเหมาก่อสร้าง ใส่เบิ่งนะสภาพเฮือนนี่ยังบ่แล้วแต่อยากให้จ่ายเงินเต็มนี่ทุกคนนี่ เบิ่งนี่ สีกับบ่ได้ทา แตกกระแตกบ่ได้แตกธรรมดาใส่เบิ่งนี่รอบเฮือนนะทุกคนนี่
ใช้เท้ากล้องกล้อง
นะ
เข้ากล้อง
บ่แม่นเออเข้าตัวนั้นเลยเข้าโลด
เข้าที่บอก
เออเข้านี่โลด เห็นไหมเอานี่ก็ได้
อืม เออมันมีรหัสบ้านเราบ่มีรหัส
อ่ะ มีอยู่ มีอยู่นี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดห้านขายเฟอนี่ดูสภาพทุกคนคานนี่ก็บ่ได้มีอิหยังก็เหล็กยึดออกมาไม่ยังนี่ ไม่ยังก็ยังบ่แล้วแตกหมดเลยทุกคน
โบกก็เศร้าก็แรงคนโต๊ะแตกหนักไปเลย
แม่นเขาสั่งให้หยุดเขาสั่งให้บ่ให้เฮ็ดบ่อันนั้นเพิ่นก็ดันมาเฮ็ดนี่เอาเหล็กที่สั่งมานี่บ่ได้ตรงตามแบบตามหยังจักนี้จังได๋สิพาขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนนะทุกคน
เล็กเช้ากับเล็กสิบแปดมันจะเล็กสิบสองมา
ปูนก็บ่ได้มาตรฐาน คุยกันตอนทำอีทเขาสั่งปูนปูนกระทิงแต่ว่า
ได้ทำไปไหนเพื่อน
บ่ เพื่อง ทำอีเท้าสั่งปูนหยังก็เบิ่งบันไดนี่
ได้มาตรฐานเหมือนกั กระทิงเหมือนเรากาซิงนี่
เออ เพิ่นไปเอาการนั่น
เอากาซิงกาซิง
กาสิงมา กาเสือเฮาก็ยังพอรับได้อินบ่ นี่ทุกคนเฮ็ดหยังก็ยังบ่แล้วประตอกประตูอันนี้ประตูเฮาใส่เองได้นี่ฮะ นี่ขึ้นมาสั่นบน เบิ่งสภาพถอถอกบ่น่ะก็บ่ถอกเขาเอิ้นคานเนี่ยก็
คานเดินคานเดิน
คานเทิงเพิ่นก็บ่ได้นั่นมีแต่ก็
คานชินา
มีแต่เฮ็ดก่อดินจีขึ้นไปซื่อๆ
คานชินามีเลย
ดูสภาพ อยากได้เงินเต็มเฮ็ดก็ยังบ่แล้วแม่นหยังเลย นี่อันนี้ให้เป็นตาย่านทุกคน ขึ้นมาขาสั่นเลยนี่ อันนี้ก็บ่ได้แม่นของเพิ่นมาเฮ็ดให้เด้ออันนี้บ่แม่นอันนี้เจ้าก็มาเฮ็ดเองนี่ซื้อมาใส่เองเพราะว่าเพิ่นว่าเฮาบ่ได้จ่ายเงิน พูนเบิ่งเพิ่นว่าเฮาบ่จ่ายเงินเพราะว่าเฮาสิไปจ่ายเงินได้เฮาก็จ่ายไปเป็นงวดเป็นงวดแล้ว แต่เพิ่นอยากได้อยากได้บาทเดียวนะอยากได้ เพิ่นว่าคันได้เงินครบแล้วสิมาหยังก็
นะ
เพิ่นได้เงินครบแล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดให้
เฮ็ดจะได้เฮ็ดให้ไปว่า
เออเพิ่นบ่ได้ เฮาก็บ่หายเพราะว่าเบิ่งสภาพไป
มี
ก็ขึ้นแบบนี้พอบ่มีคาน
แตกนี่เห็นบ่
เขาเอิ้นไปไปตรงหรือคานเนี่ยก็ นี่
คานคานสินาคานสินา
ธรรมดามันต้องท่อมันต้องเทเนี่ยก็บ่อันนี้พัดก่อ ดินจี้ขึ้นแบบนี้ปัสมมุติมันตกลงมาเสร็จจังไดทุกคนนี่นี่เบิ่งนี่สีขาวมานี่กับบ่ได้ฮู้เลยนี่ เบิ่งสภาพนี่ทุกคนนี่ ธรรมดาก็ต้องเทไปหมดอันนี้ฮะเทแบบเทกับเทบางๆอีกนี่ เบิ่งสภาพ แตกหมดนี่ แตก ซ้ำสิแตก เฮ็ดห้องเลยเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดกับเพิ่นว่าออกแบบแบบเฮามาเฮ็ดตามเฮามาเบิ่งแบบเพราะมันบ่ตรงตามแบบพันที่ทุกคน เพิ่นเพิ่นอยากได้ราคาเต็มนะอยากให้เขาจ่ายเงินเพิ่นจะสิมาเฮ็ดให้เพิ่นว่า ตกลงกันเซ็นสัญญากันก็คือว่าว่าล้างล้างตีนล้างมือขึ้นไปอยู่เฮือนแล้วเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ล้างมือล้างตีนขึ้นไปอยู่เฮือนแล้วทุกอย่างเลยจ่ายเงินเบิ่งนี่แตกหมดทุกคนนี่
ล่างหา
นี่ นี่แตกหมดนี่ แต่ละจุดแต่ละหยังนี่เบิ่งนี่เพิ่นโบกเพิ่นหยังห่อเพิ่นก็เฮ็ดนี่ ทุกคน แตกลายหมดเฮาหันมาแก้เพิ่นก็ว่าเออมันก็เป็นแบบนี้ทาสีทาสีเข้าไปมันก็บ่เห็นแล้วเพิ่นว่าทาสีรอบหนึ่งสองรอบ คอยก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดนะมันก็บ่ได้แตกแบบนี้นะทุกคนเนี่ย เบิ่งนี่นะที่สำคัญคานนี่อันนี้นะก็ดิจี้ขึ้นจังไดบ่เทคาน สมมุติมันลุลงมาถือครัวคน เพราะว่าเฮาห้านเฮาก็เป็นห้านขายเครื่องเด้ แซ่บไปเบิ่งห้องน้ำนะทุกคนเลย ห้องน้ำเฮ็ดหยังบ่มีแล้วแต่อยากได้เงินเต็มคันบ่จ่ายเงินแล้วก็เพิ่นก็ว่าบ่มาเฮ็ดให้ ดูสภาพแตกหมด แตกมาสิทุกคนว่าคนสิจ่ายเงินอยู่บ่ สีก็ยังบ่ได้เฮ็ดเฮือนก็ยังบ่แล้วพอยากได้เงินเต็ม ห้องน้ำก็ยังบ่ได้มาเฮ็ดเซ็นสัญญากันว่าคือว่าแหละ เฮ็ดแรกทุกอย่างเลยล้างเต้นขึ้นอยู่แล้วจ่ายเงินหักจ่ายเป็นสองงวดแหละงวดแรกเขาจ่ายไปแล้วเด้ บัดงวดสองเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วไปอยากให้เขาจ่ายก่อนธรรมดารับเหมาก่อสร้างเนาะทุกคน นี่เบิกสภาพ เบิกสภาพ อันนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดที่สั่งเลย แต่ ศาลศาลชั้นต้นอยู่สวรรณเขตบ้านเจขาวเนี่ยเพิ่นตัดสินให้จุเฮาชนะ แต่อุทธรณ์ไปปักเซ แล้วเพิ่นก็ตัดสินใหม่ว่า ทั้งเฮาแบบว่าหยังสักทุกอย่างแหละและสิ่งที่สำคัญที่เจ๊ขาวแบบว่าโมโหแฮง ทุกคน หนึ่งคือแบบว่าเพิ่นสั่งของมาแล้วให้เฮาจ่ายให้เฮาจ่ายบิลก่อนนึกเอาวะเพิ่นสั่งของมาแล้วให้เฮาออกเงินก่อนธรรมดาเพิ่นก็ต้องออกเงินอันนี้ให้เฮาออกเงินก่อนและศาลตัดสินบอกว่าสิ่งที่เฮาออกเงินก่อน เฮ็ดหยังทุกอย่างที่จ่ายบิลที่มันสั่งมาฮะ เจ้าของเจ้าเจ้าของผู้รับเหมาบ่บ่มีส่วนรับผิดชอบ และคิดได้จังใดเฮาก็เอาบิลบิลก็เฮาบ่ได้สั่งเพิ่นเป็นคนสั่งนะและมาบอกเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบนอื่นได้ตั้งของตั้งแผงแล้วเพราะว่าให้เฮาจ่ายก่อนจกเงินออกก่อนบัดจกเงินออกไปแล้วว่าบ่มีส่วนรับผิดชอบ แบบนี้แหละแบบว่าเจ๊ขาวฟังคำตัดสินแล้วก็ป๊าดที่โทษทุกคน บ่อยากเว้าถึง กาเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในศาลตอนนั้นก็เออเขาต้องสู้ต่อไปและแบบเนี่ยทุกคนเนี่ย แม่ยังก็ยังบ่แล้วสีก็ยังบ่แล้วโบกเบิกก็แตกหมดเลยฮะ นี่ดูสภาพแต่ละอัน บ้านประตูนี่เฮาเป็นของเฮาเองอันนี้ก็ของเฮาเอง ดูสภาพ เพื่อนบ่เล่ ถ้าอยากได้เงิน โคบนะอยากได้เงินโคบที่สำคัญเซ็นสัญญาล้างตีนขึ้นอยู่ทุกคนล้างมือล้างตีนขึ้นอยู่แล้วทุกอย่างผัดไทยเฮาออกเงินก่อนนะ งงเล่นหนึ่งเนี่ยแถวนี่ อันเพราะว่าเฮาก็บ่มีเฮือนอยู่เฮาก็มาอยู่ก่อนเด้ทุกคน ห้องนอกห้องน้ำกับผู้ อันนี้เฮาทาสีเองเพราะว่ามันเป็นเฮือนเฮือนตัวเก่าเดี๋ยวเพิ่นมาดัดแกะดัดแปลงใหม่